มา ตามต่อครับได้ไม้มาแล้วครับเดี๋ยวจะเอาไม้เสียบว่า จะขึ้นได้หรือเปล่าครับ ถ้าไม่ไหวก็หาตัวช่วยเพิ่มครับ
เกาะซาหุ่นบ่ล่ะ
ไป
มันจะกงไปใจ ลองมึงทิ้งหยัดหยัดมึงหยัดตรงตรง
มันนี่
เออ
ลองอื่นได้ใส่บื้อฮะกล้องเลยแต่อื่น
กงกงไอ้ใจนี่มันเนาะ
เออ
เออลองมาใส่
นี่ใส่เขียนนี่นี่ไม่เห็นเลย
ใส่ตรงว่าตับกามันปักปักถึงมันเองดีเลยนี่ให้ให้มันให้กับในพื้นอ่ะ
เอออันนี้ไอ้ตะไคร้ซะไหม หมดรูแรงหมู
kena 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 keras buat biru kena kena ตัวใส่ความจะนี่นะ
ไป
เออใส่ความจะนี่ตัวให้ตัวคำลูก
ใส่กี่วะ ตัด
เอาเราแม่ยก เดี๋ยว ลองดูนะครับอีกรอบหนึ่งครับ เป็นดินทรายครับดินทรายดินทรายดูดครับ อย่าลืมกดไลค์ครับอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามครับผม
ไอ้ลองดูโค้งอะไร ไอ้ลองดูอะไร
ได้เลย
ไอ้ลอง
เดี๋ยวให้ก็ได้พักนี้เนาะ ลองไหม
เฮ้ยได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอายกไปยกลง
ลูก
ไปยืนไปยืนบ่
เนาะ
ไปยืน
เฮ้ยกับไอ้ยืน
มองสิมาสิสิตะสิโปรเนี่ยวะตะเดินหลักเดินขาตาเตียเนี่ยวะ
เจ้าดูเลย
ครับพี่กันนี้ เติมซะแล้ว
ทำไม โยม
ที่ลองกัลปลาเบิ่งกับให้งัดขาซ่อนเลยเบิ่งไปนี่
จับแล้ว
กัลปลาด้วยไปงัดซอเลย เดี๋ยวลองกัลกัลปลาด้วยกัลไม่เห็น
ไอ้จิงซักแล้วคือเนาะ
ลองหึง แค่ซอยซอยที่เลยฮะเนาะ
ซักที่นี่นี่นี่
เทรปละใช่ บอกซะแล้ว
เออนะ
เออช่วยด้วย ลองกูบอกฮะ
นะ
เอาเรื่องสอง
เออสอง สองลองสอง เลยอะไรเราอยู่ที่เราลืมใส่ใจอย่างอง
กำมัน
โอ้ หนักมือครับ
ระวังนะวะ
จะลางการนี้จะใส่ยัง จะหรอ
เอาพื้นแล้วนี่
ถ่ายเบิ้งถ่ายเบิ้งเนาะ
อ่ะ
เดี๋ยว
ไปอะไรจะอะไรละลองรึลองรึ
กำถึงลงแพ้กึ่งกึ่งกำถึง
ยังไงไอ้ลองรึลองเดียวก็ไอ้บอกอะไรลองรึ ทำการยกแล้วครับ อ่ะ ช่วยดูแล้ว
บูดก็ทะลุ หนึ่ง สอง
ตรงนี้ ยก เอา เอา ถ่ายซะ
กดแซง
ถ่ายแล้วยังทำเลย นี่ครับ เดินหน้าเลยครับยกใช้ระบบยกเลยครับ เอาไม้หนุนข้างล่างครับขึ้นแล้วครับ นี่ครับรองเท้าพวกก็ทะลุครับนี่ เกือบขาขาดครับนี่ รองเท้าทะลุเลยครับ เบาเบา โอเคครับได้แล้วครับ อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามนะครับผมโอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เป็นพลังไง ไอ้พลัง